คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องราวของเจ้าของร้านสักคิ้วมีการโพสต์เตือนภัยครับก็บอกว่าเป็นภัยใกล้ตัวฮะหลังจากที่กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพโทรศัพท์มือถือระเบิด
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเห็นบ่อยแต่ช่วงระยะหลังเหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับเขามีการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีแต่ว่าล่าสุดได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งระเบิดในห้องนอนครับซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยมีลูกสาวนอนหลับอยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูในภาพเนี่ยนะฮะ ก็เป็นกล้องวงจรปิดที่ติดโอ้โหโอ้โห
โอ้ประกายไฟชัดเจนเลยคุณผู้ชม มีควันด้วยอ่ะพี่เอก
โอ้ระเบิดอย่างแรงเลยฮะ
ค่ะ
นี่ในห้องนอนเด็กนะครับ จะเห็นว่าอยู่ๆโทรศัพท์ที่วางเอาไว้เฉยๆเนี่ยปรากฏว่ามีแสงไฟขึ้นมาจากการระเบิด แล้วก็เกิดเป็นประกายไฟอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ทีมข่าวของเราก็ไปพบกับเจ้าของคลิปก็คือคุณจิตรดาศรีตะเวนครับอายุสามสิบแปดปีเป็นเจ้าของร้านสักคิ้วชาวจังหวัดชลบุรีครับพาไปดูจุดเกิดเหตุนะครับบริเวณโต๊ะ ข้างๆหัวเตียงห้องนอนของลูกสาวครับแล้วก็พบว่าเนี่ยฮะมีรอยไหม้นะครับ โต๊ะมีรอยไหม้ดำเลยครับส่วนโทรศัพท์มือถือก็มีรอยแตกแล้วก็ไหม้ ไม่ต้องพูดถึงนะโทรศัพท์มือถือนี่พังเสียหายทั้งเครื่องนะครับ
ค่ะ
คุณจิรดาผู้เสียหายเล่าบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกเลย
ค่ะ
ตีหนึ่งนะครับของวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาและลูกสาว อายุสิบขวบครับ มาปลุกที่ห้องนอนบอกว่าได้กลิ่นไหม้
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเข้าไปดูในห้องลูกสาวครับปรากฏว่าโอ้โหโทรศัพท์มือถือระเบิดไปครับโชคดีที่ว่าลูกสาวเนี่ยวางโทรศัพท์เอาไว้บนโต๊ะหัวนอนไกลจากที่นอนครับ ซึ่งในห้องเนี่ยยังมีลูกสาววัยสี่ขวบนอนอยู่ในห้องด้วยครับ
ค่ะ
แต่ว่าน้องเขาเอาวางเอาไว้
อืม
อยู่ที่โต๊ะ
ค่ะ
ไกลจากตัวหน่อย
ค่ะ
นะฮะไกลจากตัวไกลจากที่นอนนิดนึงนะฮะแล้วก็ยืนยันบอกว่าโทรศัพท์ที่วางเอาไว้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าระเบิดได้อย่างไร ไม่ได้เสียบชาร์จไว้ด้วยนะ คือถ้าชาร์จเอาไว้เนี่ยก็ยังคาดการณ์ว่ามันเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยยืนยันบอกว่าไม่ได้เสียบสายชาร์จไม่ได้ชาร์จแบตเอาไว้แต่ก็เกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้นครับ
มีน้องอ่ะเข้ามาปลุกค่ะพอเราอุ้มน้องเขารู้สึกว่าเออเหมือนได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้จากตัวน้องคุณพ่อเขาเป็นคนอุ้มเข้ามาพ่อเขาก็เลยเดินออกไปดูข้างนอกแต่มันก็ไม่มีกลิ่นแต่คือด้วยความที่อุ้มน้องมาแล้วเนี่ยที่ได้กลิ่นว่ามันมีกลิ่นไหม้จากหัวเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากในห้องนอนเขานะคะพอเกิดจากในห้องนอนเขาพ่อเขาก็เลยเปิดไฟดูทีนี้ก็เลยเห็นว่าเป็นโทรศัพท์ระเบิดอยู่ วางอยู่ห่างจากตัวน้องแต่ว่าด้วยความที่เตียงเนี่ยมันก็จะมีโต๊ะข้างโต๊ะตู้ข้างเตียงอะค่ะก็จะวางอยู่ใกล้กันทีนี้ว่าแต่ว่าโทรศัพท์ที่วางอยู่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชาร์จแบต
เห็นในคลิปก็น่ากลัวนะแรงระเบิดแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้ตัวแต่ว่ามันก็เป็นโต๊ะหัวเตียงอะนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้เสียบชาร์จแบตเอาไว้เนี่ยฮะสภาพความเสียหายเนี่ยฮะ
อืมใช้การไม่ได้เลยนะคะ
เออ
อันตรายเนอะแบบเนี้ย
อันนี้ไม่ต้องบอกเนาะ รายละเอียดของโทรศัพท์เท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยคุณแม่รายนี้ครับยังฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ไปยังคุณพ่อคุณแม่ไปยังผู้ปกครอง ว่าต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับอย่าวางโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆกับบุตรหลานนะฮะแม้ว่าจะไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ก็ตามเพราะว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ
อืม
นี่ถ้าอยู่ใกล้ตัวเนี่ยสมมุติถ้าน้องเล่นโทรศัพท์อยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็เผลอหลับไปโทรศัพท์ไปตกอยู่ข้างหมอนที่มันใกล้ตัวเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้รับอันตรายหรือเปล่านะครับ
โอ้ ค่ะจริงๆอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยเนาะเพราะบางทีโทรศัพท์เราใช้มานาน
อืม
มันจะถึงช่วงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแบตอะค่ะถ้ามันบวมขึ้นมา
มันมีอายุมัน
ใช่ค่ะ
เออมันอาจจะเสื่อมหรือมีปัญหานะครับแต่ว่าจากเหตุการณ์นี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะ
อืม ค่ะ
ว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรนะครับ
อืมก็นำเรื่องนี้มาบอกเล่ากันนะคะคุณผู้ชม